สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน นี่แหละครับนะ เวรกรรมหนังคำสาบานชัดเจนเลย นี่แหละครับ ไปสาบานที่ไหนครับ ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อ่า ขอให้ครอบครัววิบัติ ขอให้ครอบครัวชิบหาย เออ ขอให้มีอันเป็นไป ใครที่รู้เห็นเป็นใจ ถ้าไม่ได้กระทำ ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วชีวิตใครเจริญครับทีนี้ อ่า ชีวิตครอบครัวใครเจริญทีนี้ แล้วครอบครัวใครวิบัติครับ อ่า แล้วครอบครัวใครแตกแยกทีนี้ อ่า ตอนนี้ใครจะมีอันเป็นไปครับพี่น้อง ก็ตอนนี้กำลังจะบ้าครับพี่น้อง อ่า ตอนนี้กำลังจะบ้าแล้วครับ ยิ่งอะไรยิ่งพูดยิ่งรัดตัวเองครับ นะ กับคำเบิกความ กับเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันย้อนแย้งกับสิ่งที่มึงพูดไง มึงแถไง มึงไม่มียางอายใช่ไหม หรือยังไง มึงจะโกหกไปถึงไหนฮะ มึงจะโกหกไปถึงไหน เอฟ ซี ฝั่งนั้นก็ตาสว่างได้แล้ว ตาสว่างได้แล้ว มันสนใจตุ๊กตามันไหม กูถามก่อน พวกส้นตีนมึง มันรักตุ๊กตามันไหม กูแปลกตั้งแต่วันแรกแล้ว นะ แปลกมาก มึงขึ้นไปอยู่ ไปจริง แต่วันต่อไปไม่ไปเลยทีนี้ แม้กระทั่งอะไรครับ เรื่องไปที่โรงพยาบาลทำไมให้ญาติไปครับ คนที่ปกผู้ปกครองทำไมไม่ไปครับ อ้าวไม่คนใดคนหนึ่งก็ต้องไปครับ อ้าวอีส้นตีนนะไม่ไปก็เออ ก็ต้องให้สามีไป การไปเซ็นนั่นเซ็นนี่คุณก็จะรู้ว่าหมอจะบอกยังไงยังไงกับคุณ อ่าใช่ไหมล่ะ เสียชีวิตกี่วันแล้ว มีร่องรอยในการล่วงละเมิดทางเพศไหม เสียชีวิตแบบไหน เออขาดอากาศหายใจหรือยังไง มีคนทำให้ตุยหรือเปล่า นี่ไงครับ ไม่ได้รู้เลยทีนี้ คนที่ไปคือใครครับ คือญาติ อันนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าอันนี้นะครับนะ พูดตามเรื่องตามราวมันนะ ในนิทานเรื่องนี้ ในละครเรื่องนี้นะ อืม ละครเรื่องนี้ก็สายมาโอ้สี่ปีห้าปีแล้วครับพี่น้อง นะครับ แล้วพี่น้องก็ลองนึกนะครับ ตั้งแต่วันแรกแล้วก็มาจนถึงวันนี้ นะครับ การที่อะไรครับ เป็นผู้ปกครองนี่ พี่น้องอยากรู้ไหมครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตุ๊กตาตัวนี้ อ่า ใช่ไหมล่ะเราก็อยากรู้ใช่ไหมมันผิดวิสัยไงพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วนะครับมาจากนู่นปั๊บทีนี้ อยากมีการฌาปนกิจเลยก็มีชาวบงชาวบ้านก็หลายคนเนาะให้ความคิดว่าเออไปตรวจอีกซะ มึงยังมีนางหน้ามาแถว่าโอ้เป็นความคิดของมึงกับตัวตุ่นที่เอาไปโรงพยาบาลตัวตุ่นไง นั่นไงครับในนิทานเรื่องนี้ มันเป็นแบบนั้นไหม นี่แหละครับเวรกรรมไม่ต้องรอชาติหน้า เออนะครับเนาะ โอ้ยโอเวรกรรมโอเวรกรรมพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยตายแล้ว นะ เห็นไหมล่ะทีนี้ ใจก็ร้อนรุ่มนะครับไม่เป็นอันกินอันนอนเลยทีนี้ เออไม่เป็นอันกินอันนอนเลยพี่น้อง เออแต่ไม่ยอมไปหาผิดวิสัย เออของความเป็นผู้ปกครองใช่นะไม่มีในโลกมันไม่มีหรอกครับ พี่น้องก็อะไรครับอยู่ เอฟ ซี ที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นอะไรเป็นเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหมเป็นเคยเป็นเจ้าของตุ๊กตามาก่อน ขนาดไม่เจอห้านาทีสิบนาทีใจยังโอ้ใจจะขาดแล้ว แล้วจิตใจมันทำด้วยอะไรครับไม่อยากรู้เลยครับ ว่าตุ๊กตาของตัวเองนี่เป็นอะไรทำไมไม่ไปฟังครับ อ่าไม่ไปฟังตัวเองก็ไม่รู้เรื่องนะครับว่าเขาฝอยว่ายังไงเขาพูดว่ายังไงแพทย์นะ เออเห็นไหมล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้น <coughs> เออ มันเป็นแบบนั้น แล้วตอนนี้นะครับก็ออกมาฝอยแล้วครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับในเรื่องคดงคดี แต่อะไรครับแถทีนี้ อ่าเขาก็อะไรครับเอาความเบิกความนะครับมาโพสต์ทีนี้โอ้ดิ้นไปไม่เป็นเลยทีนี้ ตาสว่างได้แล้ว เอฟ ซี ฝั่งนั้น อืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทำไมถึงให้คนอื่นไปมันมีหลายเหตุผลหลายปัจจัยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่นะคะใครเห็นเสื้อเป็นคนแรกค่ะเป็นคนซวยค่ะนะเป็นคนซวยไปอยากเห็นครับพี่น้อง เอฟ ซี แม่นบ่ล่ะ เออ นะใช่ไหมล่ะ แต่อะไรครับหมาที่นี่โอจ้างนะครับเอาเงินจ้างนะเป็นพันเลยนะ ค่าตามหาอันนี้คนทั้งคนนะครับพี่น้อง ในนิทานเรื่องนี้นะ หมาเป็นเพียงแค่สุนัข แต่บางคนรักเสียยิ่งกว่าลูก อ้าวพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยนะครับขี่รถตามหาทั้งผัวทั้งเมียแต่ตุ๊กตาหายนี่โอ้กูไม่สนใจเลยกูนั่งเต็งแตดอย่างเดียวนั่งเสียกโกยพ่อว่ออยู่โอ้ยตายแล้วนะครับเนาะอันนี้ล่ะที่สังคมด่าไง นะ นี่แหละที่เขาด่าไงครับพี่น้อง มึงยังไม่รู้อีกเหรออีเวน โอ้ยมึงนั่งรอฟังเสียงโทรศัพท์นี่นะ โอ้ยตายแล้วพอเกิดเรื่องเกิดราวนะ ว่ามีคนโทรมาโอ้เปลี่ยนเครื่องใหม่เลยค่ะโอ้ยตายแล้ว โอ้ตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะโอ้เงินบริจาคเราไปซื้อเครื่องใหม่เลยโอ้ตายในนิทานเรื่องนี้ เออทำไมไม่พูดความจริงล่ะนะ นะครับมันก็เป็นแผลอยู่ในใจอยู่แล้วครับโกหกตัวเองโกหกไม่ได้หรอกแต่โกหกคนอื่นมันโกหกได้ นะ เออโกหกคนอื่นนะโกหกได้แต่โกหกใจตัวเองมันโกหกไม่ได้หรอก อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าพูดความจริงมันไม่เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว แต่ละหมักแต่ละอีก็โอ้ยนะครับพูดไปตัวที่ตัวแดนที่นี่ นะ เออแต่ละตัวแต่ละตัวก็โอ้ยพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ นะครับนะอ่าคนที่ไม่รู้ก็บอกรู้คนไม่รู้ก็ ใช่ที่นี่ เห็นไหมล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอออยากเด่นอยากดังบางคนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อยากออกสื่อออกข่าวอย่างนั้นอย่างนี้ บางคนยังจำสีเสื้อไม่ได้เลยโอ้ยตายแล้ว นะ ถ้าตัวเองมั่นอกมั่นใจขนาดนั้นต้องจำสีเสื้อเขาได้สิจะไปต้องไปถามคนอื่นไงถ้าเห็นเขาใช่ไหมล่ะ โอ้ยตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทำไมไม่ใส่ใจล่ะ หืม พี่โอ๊ตสวัสดีครับเอากดไลค์ดันๆหนึ่งพันไลค์นะอ่ะแปดร้อยไลค์นะ ตอนนี้ก็คนดูพันกว่าแล้วนะ อ่าอันนี้แหละครับยิ่งทำให้ประชาชนนี่นะ คนทั่วโลกทั่วประเทศได้เห็นสันดานแล้วก็ธาตุแท้ สมควรแล้วเขาด่าครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ทำไม เอฟ ซี ของพ่อพระเอกจึงเหนียวแน่น นะ